Twinkle เร็วๆร้องกับแม่หน่อย
ร้องสิลูก
Twinkle
Twinkle, little star, now I wonder
what you are
up above
the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle,
Twinkle, little star, how I wonder
what you are.
เย้ตบมือให้หน่อยตบมือให้คนเก่งหน่อยค่ะ
ตบมือสิลูกตบมือให้ตัวเองหน่อย
แต่นั่นหนูวันเกิด Happy birthday
อ่ะ Happy
อ่ะเรา Happy birthday to you กันแหละ
Happy birthday to you. Happy birthday to
เอาเอาเรียกเป็นชาติไทย
เอาประเทศ
ประเทศไทย
อ่ะอ่ะโอเค
มันเหนือศาสไทย เป็นประชาลังอาหารเพื่อใครทุกส่วน อยู่บนลงหงไว้ไว้วันเยื่อว่างไว้ ให้ทั้งบ้าน กินหายยาสมุน เอวะเคยว่า เอลาใจที่ไทยได้
โอ้
ตลาดเรื่อยมูงาใจ ฮาเฮเฮไทยไทยชโย
โอ้ยตบมือให้หน่อย